นี่ก็คือวัตถุมงคลรุ่นใหม่ของวัดพนัญเชิงวรวิหารนะครับ เป็นหลวงพ่อโตนะครับ เป็นเหรียญอาร์มสวยมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคน ไปชมวัตถุมงคลรุ่นใหม่นะครับ ของวัดพนัญเชิงที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ติดตามและก็ เดินทางรับชมไปด้วยกันนะครับ นี่ครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางวัดพนัญเชิงนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่วัดพนัญเชิงนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่และสำคัญวัดหนึ่งของอยุธยานะครับ มีชื่อเสียงระบือไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะหลวงพ่อโตหรือเจ้าพ่อซัมปอกงที่พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและก็ชาวจีน ต่างให้ความเคารพนับถือมาช้านานนะครับ วัดพนัญเชิงนะครับ ก็เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนานก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และก็ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้างนะครับ ตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่า พระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามว่า วัดเจ้าพระนางเชิง และในพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐกล่าวไว้ว่า ได้มีการสถาปนาพระพุทธรูป ชื่อ พระเจ้าพระแนงเชิงเมื่อปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก่อนพระเจ้าอู่ทอง สถาปนากรุงศรีอยุธยาถึง ยี่สิบหก ปีนะครับ หลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายก พระพุทธรูปศิลปะอู่ทองตอนปลาย ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิราบนะครับ ขนาดหน้าตักกว้าง สิบสี่จุดยี่สิบ เมตรนะครับ สูง สิบเก้าจุดยี่สิบ เมตร วัสดุปูนปั้นลงรักปิดทองหลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายก หรือพระโตของชาวอยุธยาองค์นี้นะครับ ถือกันว่าเป็นพระโบราณคู่บ้านคู่เมืองกรุงศรีอยุธยามาตั้งแต่แรกสร้างกรุงนะครับ หลวงพ่อโตเป็นพระองค์หนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวจีนโดยเรียกกันว่าซัมปอกงนะครับ นอกจากชาวไทยแล้วยังมีผู้มีเชื้อสายจีน หลั่งไหลกันมากราบไหว้บูชาจำนวนมากและเป็นประจำทุกปีนะครับ และก็พระพุทธรูปทองคำในพระอุโบสถ ในพระอุโบสถวัดพนัญเชิงนั้นมีพระพุทธรูปสำคัญสามองค์คือ พระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปปูนและก็พระพุทธรูปนาค พระพุทธรูปทองเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยทำจากทองสำริด หน้าตักกว้างสามศอกสูงสี่ศอก มีสีทองอร่ามใสเป็นเงาสะท้อนอย่างชัดเจนนะครับองค์กลางเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสมัยอยุธยาหน้าตักกว้างสี่ศอกสูงห้าศอก ส่วนพระพุทธรูปนาคเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนั้นจะมีสีออกแดงๆหน้าตักกว้างสามศอกสูงห้าศอก กล่าวกันว่าพระพุทธรูปทองคำและนาคนี้เพิ่งถูกพบว่าเป็นพระทองและก็พระนาคนะครับ ด้วยว่าเป็นพระทองและพระนาคด้วยบังเอิญ เนื่องจากแต่เดิมที่พระทั้งสององค์ถูกฉาบเคลือบด้วยปูน จนมีลักษณะคล้ายกับพระพุทธรูปปูนปั้นทั่วไป สาเหตุคงเพราะว่าช่วงเวลาก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะถูกข้าศึกบุกตีพระนคร คนในสมัยนั้นเกรงว่าพระพุทธรูปทองคำและก็พระพุทธรูปนาคนี้นะครับจะถูกขโมยหรือเผาเอาทองไปนะครับจึงได้ฉาบปูนเคลือบ และปูนปั้นในขณะที่ปูนยังไม่แห้ง เพื่อทำเป็นลายจีวร และลักษณะต่างๆเช่น ปูนรูปพระพักตร์และก็พระเกศานะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าไม่ใช่พระทองคำและก็พระนาคนะครับ นี่ครับ บูชาวัตถุมงคลตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ นี่ พระบูชาหลวงพ่อโตรุ่นสมโภชเจ็ดร้อยปีเนื้อทองเหลืองปิดทอง ขนาดหน้าตักเก้านิ้วนะครับ ตัวอย่าง ราคาจองไม่รวมตู้ไฟนะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้คือไม่รวมตู้ไฟนะครับ นี้ขนาดหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับ ราคาไม่รวมตู้ไฟนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี้จะห้านิ้วนะครับ ก็มีหลวงพ่อโตรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับขนาดหน้าตักเก้านิ้วนะครับเนื้อทองเหลืองปิดทองราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ
ต้องยิงน็อตข้างล่างด้วยก็แล้วมั้ง
แล้วก็มีพระบูชาหลวงพ่อโตรุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขนาดหน้าตักเก้านิ้วเนื้อทองเหลือง
ยิงน็อตข้างล่าง
ขัดเงาราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่ขนาดแบบตั้งหน้ารถนะครับสองนิ้วนะครับหกร้อยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตรงนี้ มาตรงด้านนี้นะครับเป็นผ้ายันนะครับผ้ายันหลวงพ่อโตนะครับรุ่นสมโภชเจ็ดร้อยปีนะครับบูชาเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็จะมีสีแดงและสีขาวนะครับ แล้วก็มีปลาตะเพียนเงินทองบูชาสองร้อยนะครับมีสีเงินกับสีทองนะครับ แล้วก็ภาพยันแปดทิศ บูชาสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับเป็นภาพยันแปดทิศนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อโตนะครับปกป้องคุ้มครองปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเจริญรุ่งเรือง มาด้านนี้นะครับเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมปีชวดนะครับหนึ่งร้อยนะครับ เหรียญแปดเหลี่ยมนี้ก็จะมีแต่ละปีนะครับราคาก็เท่ากันนะครับหนึ่งร้อยนะครับ ก็มีตั้งแต่ นี่ครับ ปีชวดนะครับแล้วก็ฉลูไล่ไปนะครับนี้ แล้วก็เป็นสติกเกอร์เจ้าแม่กวนอิมนี่ก็ยี่สิบบาทครับ นี่มีพยัญนะครับแบบแขวนนะครับ แขวนหน้ารถแล้วก็หน้าบ้านได้นะครับนี่ นี่ห้าสิบบาท แล้วก็มีแผ่นมงคลเสริมบารมีบูชาแผ่นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นี่มีเหรียญอาร์มหลวงพ่อโตย้อนยุคนะครับหนึ่งร้อยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนื้อเงินนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญอาร์มนะครับ ย้อนยุคนะครับ มาด้านนี้เป็นรูปภาพหลวงพ่อโตใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าใบเล็กก็หนึ่งร้อยนะครับ หลวงพ่อโตชุดกรรมการรุ่นโตสำลิดผลปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ นี้บูชากล่องละสามร้อยนะครับ ส่วนหลวงพ่อโตชุดกรรมการรุ่นโตสำลิดผลปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ปิดทองนะครับห้าร้อยนะครับ ถ้าปิดทองนี่ห้าร้อยนะครับถ้า เนื้อผงปิดทองนี่สามร้อยนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโตปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับรุ่นโตสำลิดผล เนื้อผงสีดำนี่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็สีแดงก็หนึ่งร้อยนะครับมีสี มีเนื้อผงก้นครกห้าสีบูชาสองร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญเม็ดแตงเนื้อทองแดงบูชาหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญลูกไข่ พระสังกัจจายรุ่นทวีลาภทวีโชคปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับเนื้อรมดำ นี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ มีพระสังกัจจายเนื้อทองแดงรมดำนี่หนึ่งร้อยนะครับ พระสังกัจจายเนื้อกระไหลทองหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็มีรูปหล่อแม่สร้อยดอกหมากปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี้สองร้อยนะครับ มีพระสังกัจจายเจ็ดสีนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมสร้อยนะครับสองร้อยแล้วก็เหรียญลูกไข่พระสังกัจจาย ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ มีเหรียญเจ้าแม่กวนอิมนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ชุบทองลงยาสีเขียวนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ก็จะมี สีเงินด้วยนะครับก็ราคาเดียวกันหนึ่งร้อยแปดสิบ มีเหรียญเจ้าแม่กวนอิมปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งพัน นะครับมีเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ เจ้าแม่กวนอิมทองแดงรมดำบูชาหนึ่งร้อยนะครับ
กำลังกลับลูก อาอ้นเขาแวะดู
ก็มีเหรียญหลวงพ่อโตนะครับรุ่นสมปรารถนาปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับนี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
เนี่ยอยู่วัดเชิงลูก
พระผงปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก
ไปซื้อผัดไทย
ห้าสิบบาทนะครับ
ทำไมนานจัง อ๋อ
แล้วก็เหรียญหลวงพ่อโตนะครับ กลมเล็กรุ่นสำริดผลปีสองพันห้าร้อยห้าสิบครับเนื้อเงินนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อโตพิมพ์นางพญานี้สามสิบบาท มีพระปิดตาด้วยนะครับพระปิดตาเนื้อผงหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินลงยาสีเขียวขอบแดงลงยาจีวร สองพันสามร้อย นะครับ นี่ก็ สองพันสามร้อย นะครับมี ขอบแดงลง ยาจีวรแล้วก็ มีสีแดงด้วยนะครับ นี่เป็นเหรียญอาร์มนะครับสมโภชเจ็ดร้อยปี นี่เก้าร้อยนะครับ นี้เนื้อนวะโลหะหน้ากากทองทิพย์หกร้อยนะครับ นี้เนื้อนวะโลหะลงยาสีขาวบูชาหกร้อยนะครับ ราคาก็อยู่ที่เนื้อนะครับมีห้าร้อย เนื้ออัปปาก้าสองร้อยห้าสิบ สามร้อยนะครับเนี่ย ส่วนเนื้อสามกษัตริย์ ก็สามร้อยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงลมซาตินนี้สองร้อยนะครับ อยู่ที่เนื้อนะครับสวยนะครับรุ่นนี้ รุ่นสมโภชเจ็ดร้อยปีนะครับ ส่วนรูปนะครับพร้อมกรอบนะครับรูปหลวงพ่อโตก็มีสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับเป็นเกล็ดทองก็เจ็ดร้อยนะครับราคาไม่รวมกรอบนะครับ นี่เกล็ดเงินเกล็ดทอง ถ้าสนใจวัตถุมงคลนะครับก็ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เป็นเพจเป็นเพจของวัดนะครับวัดพนัญเชิงวรวิหารหลวงพ่อโตฝ่ายวัตถุมงคลนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นใหม่ รุ่นพระบูชาหลวงพ่อโตรุ่นสมโภชเจ็ดร้อยปีนะครับ วัดพนัญเชิงวรวิหารอำเภอ พระนครศรีอยุธยาจังหวัดศรีอยุธยานะครับ นี่ครับ เขาก็ เปิดจองวันที่เจ็ดกุมภานะครับถึงเจ็ดมีนาคมนะครับ แล้วก็มีพระสงฆ์เจ็ดร้อยรูปเลยนะครับเจริญพุทธมนต์ ในพิธีวันที่ สองถึงหก เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ถือว่าพิธีใหญ่นะครับทุกคน ที่ผมพาดูเมื่อกี้ถ้าสนใจวัตถุมงคลนะครับก็ติดต่อทางเพจเลยนะครับ ของวัดวัดบอกว่าส่งอยู่นะครับแต่ต้องติดต่อไปทางเพจนะครับ